Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับ Lightsaber จาก Hasbro The Black Series Lightsaber ของ Emperor Palpatine ได้มาแล้วครับในที่สุดนะครับอีกหนึ่งเล่มนะเข้า Collection Lightsaber นะครับ เล่มนี้จริง ๆ แล้วออกมาเมื่อปี 2020 นะ เกือบ 3 ปีแล้วนะครับผม ได้เป็นมือ 2 มาตอนมือ1 Pre-order ไม่ทันตอนนั้น แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงมันอยู่ที่ 10,000 ต้นๆอ่ะ 11,000 อะไรประมาณเนี้ย ได้มือ 2 มาแต่สภาพใหม่เลย เขาบอกว่าเหมือนแกะเช็คยังไม่ได้เล่นนะตอนนั้นเป็นนักสะสมเหมือนกันแล้วเขาปล่อยในกลุ่มแบบว่าโละของเลยอะ่ะแล้วก็เปิดเสนอราคาไปนะจบมารู้สึกจะอยู่ที่ 6,000 อะไรประมาณนี้เกือบครึ่งหนึ่งเลยก็เลยจัดมาเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่อยากได้มากๆนะ มี Darth Vader มี Darth Maul มี Count Dooku Kylo Ren Darth Revan นะ พวกที่เป็นฝั่งของ Sith แล้วจะไม่มี Darth Sidious Palpatine ได้ยังไงล่ะจะเจ้าตัวแสบเลยนะครับ <laughs> นะก็ตามสไตล์เลยกล่องเป็นรุ่นใหม่แล้ว อันนี้เป็น Force FX Elite นะครับผมก็คือใบดาบถอดออกจากด้ามได้นะแล้วก็มีระบบไฟนะลูกเล่นอย่างที่เห็นเลยที่กล่องแบบนี้นะ เป็นกล่องรุ่นใหม่ที่แบบเฉียงๆ เหมือนกับกล่องของพวกหมวกอะ Black Series รุ่นใหม่มันจะตัดเฉียง 45 แล้วนะ ปีหลังๆที่ออกมาไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับนะก็ไซส์1ต่อ1นะครับ เดี๋ยวแกะไปนะแล้วก็คุยเล่นไปเรื่อยๆ แล้วกันนะครับผมกับ Lightsaber Emperor Palpatine จริงๆ แล้วได้มันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ2022 นะ แล้วก็กองเอาไว้อย่างเงี้ยยังไม่ได้แกะเล่นเลยนะ ไม่มีที่จะโชว์ก็เลยไม่ได้แกะนะ แต่ตอนนี้กำลังบ้า Star Wars อยู่ เพราะว่านะทั้ง Mando Season 3 แล้วก็ไล่ดูนะครับ Animation Series นะ Clone Wars นะตอนนี้จะจบแล้ว 7 ซีซั่นเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนบอกว่าต้องดู Clone Wars นะ สุดสุดยิ่งดูยิ่งบ้ายิ่งอินเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยดูนะ Disney Plus มีนะครับ ครบเลยเรียงตามไทม์ไลน์หมดแล้ว Clone Wars ก็จะต่อจาก Episode 4 Episode 5 นะครับ Attack of the Clone แล้วก็เป็น Clone Wars ใครที่ชอบดูซีรีส์เนี่ย ยิ่งพวกแบบ Mandalorian แล้วเดี๋ยวจะมี Ahsoka Tano อีกนะ ทาง Disney Plus ต้องดู Clone Wars ก่อนแล้วจะอินมากขึ้น และจะเข้าใจมากขึ้นด้วยนะ นี่เลยก็มีใบดาบมา 1 อัน หลอดนีออนของเรา <laughs> น้องๆ หลายๆ คนชอบแซวเวลาเปิดไฟหลายๆ สี มันไฟนีออนวัดนี่นา <laughs> เสียของเลยแซวซะแบบ อือหืออ่ะ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นพลาสติกปิดมาอีกหนึ่งชั้น แน่เดี๋ยวนี้ทำ packaging ดีขึ้นเยอะ และนี่เลยครับกับด้ามน้ำหนัก ใช้ได้เลย มีด้ามมาหนึ่งอัน มีน่าจะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งครับ นี่เลยขาตั้งรุ่นใหม่แล้วเป็นแนวตั้งนะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อู้เป็นเหมือนตัวปิดอะกับอันไหนอะเปลี่ยนได้เหรอ หรือยังไง เออ สักอย่างหนึ่งแล้วก็มีคู่มือนะครับ แน่นอนโชโจ EMPEROR PALPATINE for FX Elite หกเหลี่ยมให้ 1 อันนะ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่ะ เอาออกมาข้างนอกให้หมดเลยตึ๊ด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 ดูได้นะ ก็แกะเนี่ยมาไม่มีรอยไม่มีอะไร โอเค สวยงาม เป็นอีกหนึ่งเล่มที่สวยเลยนะครับ น้ำหนักดีมากเลย หนักแบบว่า หนักกว่าฝั่ง jedi หลาย ๆ เล่มเลยนะเนี่ย สั้นแต่หนัก ใช้ถ่านอะไรนะ บางอันมัน 2A บางอันมัน 3A เดี๋ยวขอดูก่อนจะได้ไปเอาถ่านมาใส่ลองได้ ฟึบฟึบฟึบ 2A 3 ก้อนครับผม ได้ถ่านมาเรียบร้อยครับ 2A 3 ก้อนเคลียร์พื้นที่ไปนะครับผมประกอบแล้วขาตั้งเรียบร้อยแบบนี้นะ ก็จะมีอะแดปเตอร์ที่เอาไว้แท่นรับวางนะครับนะก็สามารถวางโชว์อย่างนี้ได้เลยเท่มากแนวตั้งอย่างนี้ ตอนนี้เนี่ย lightsaber เนี่ยแอบอยากได้เป็นแบบรุ่นใหม่ที่แบบสามารถถอดตัวใบดาบแยกออกได้ ก็เลยบางรุ่นก็เลยยังไม่ได้จัดของ Hasbro บางคนที่มันออกมาแล้วก็เลยรอดูอยู่ แล้วก็หลังจากที่ได้ไปเล่น Neo Pixel มาชอบระบบ Neo Pixel มากกว่า ทั้งเสียงทั้งไฟมันดังมันสว่างกว่า มันเจ๋งกว่า ก็เลยแอบแม่อยากจะโละและเก็บใหม่ แล้วก็เนี่ย display แค่นี้โชว์แบบว่าแค่ด้าม ไอ้รุ่นเก่าๆที่ได้มาที่มันพร้อมดาบแล้วแกะไม่ออกที่โชว์ไว้ก็เลยแบบเปลืองพื้นที่เหมือนกันนะโชว์แบบนี้ก็แบบเจ๋งดีอะนะแต่ก็เสียดายเหมือนกัน เพราะว่ามีหลายเล่มเลยที่มันเป็นแบบนั้น <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็ค่อยๆไล่ๆเก็บไปแล้วกันนะครับต้องใช้หกเหลี่ยมขันนะครับเพื่อใส่ฐานนะอีกอันหนึ่งที่เป็นอะแดปเตอร์มาก็คือถ้าเราจะใส่ใบดาบต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ใส่อันนี้เป็นแบบ โชว์ ด้ามอย่างเดียวไม่มีใบดาบนี่เลยครับกล่องใส่ฐานตามปกติเลยนะถ้าเกิดใครดูแต่ภาคหนังก็จะเห็นแบบซีนเดียวนี่แหละที่ Emperor Palpatine ใช้ lightsaber นะฉากนั้นก็คือสุดเหมือนกันแล้วก็เนี่ยเพิ่งได้เห็นใน Clone Wars จริงๆแล้ว Emperor Palpatine มี 2 เล่มนะซีนใน Clone Wars ควักออกมาสู้ 2 เล่มเลยฉากนั้นสู้กับ Darth Maul แล้วก็ Savage Opress นะครับ เล่มเดียวพอเล่มเดียวพอไม่ต้องจัด 2 เล่ม <laughs> เล่มที่ซื้อเบิ้ลก็คือ Darth Maul เพราะเอามาต่อกันนะไอ Asajj Ventress ก็มี 2 เล่มอีกนะครับ อีกคนหนึ่งที่อยากได้เลย Hasbro ยังไม่ได้ทำออกมานะมีของ Disney ที่ทำออกมาก็คือ Ahsoka Tano นั่นเองนะครับตอนนี้นะมันมีรุ่นที่เป็นแบบว่าพิเศษอะ eBay ไปแบบ 20,000 กว่าบาทแล้ว แอบรอก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะมีซีรีส์ใช่ไหมครับ Ahsoka Tano ออกมาปีนี้อยากดูมากๆนะก็ รอคิดว่า Hasbro น่าจะผลิตออกมาเป็นรุ่นที่เป็น Jedi และตอนของ Disney มันก็มีรุ่นที่เป็น Padawan นะแต่อยากได้เวอร์ชันที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบเหลี่ยมๆแบนๆนะตอนเป็น jedi อะไรนี่แหละ สวยอันนั้นคู่นั้นเดี๋ยวรอต้องใจเย็นๆแล้ว นะเดี๋ยวมันน่าจะผลิตออกมาบางทีของมันก็นะตามหลังมาไม่จำเป็นต้องออกพร้อมหนัง นะแล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าซีนที่หลายๆคนรอดูอยู่นะครับจะโผล่มาในซีรีส์อโซกะทาโน่อนาคินปะทะกับ อาโซกะทาโน่เป็นเวอร์ชัน live action คนแสดงโอ้ย อันนี้อยากดูมากๆนะตื่นเต้นมากๆทำไมรู้สึกว่าตอนนี้พอมาจับ lightsaber ของ Sith ของ Dark Side แล้วรู้สึกว่าตัวเอง มีความมืดมาครอบงำยังไงไม่รู้ <laughs> เฮ้ยเปิดไงอ่ะ เฮ้ยนี่ ได้ยินเสียงแล้ว ปุ่มมันอยู่นี่มีสีเขียวกับสีแดง ไม่มีไฟมีแต่เสียงเลยอ่ะ หรือว่าตรงนี้มันไม่มีไฟ ไม่รู้เหมือนกันครับหมุนมา ลองดู ใส่ใบดาบเลยแล้วกัน ฟุบ ลงล็อกแล้วนะ ติดนะครับ แสดงว่าตอน ไม่ใส่ใบดาบมันไม่ได้มีไฟ kyber crystal มีแค่เสียงตึ๊ดๆเฉยๆอ่ะอันนี้เราก็เปลี่ยน ตัวอะแดปเตอร์ที่ประกบนะเพื่อล็อกใบดาบให้แน่นๆ กดสีเขียวติด นี่เลย เสียงก็ตามสไตล์ Hasbro เลยเบาๆ เห็นไหม แล้วก็มีปุ่มสีแดงที่เป็นเอฟเฟกต์ นี่ที่ปลายดาบ กดพร้อมกัน ปิดนะครับ กดสีแดงอย่างเดียวไม่ขึ้นแค่นี้เอง แต่คราวนี้ถามว่ากดมือเดียวได้ไหม โอเค ก็ถนัดอยู่ ฟันกระแทก เอฟเฟกต์ เวียง เสียงก็ปกติตามสไตล์ Hasbro เลยนะครับ อย่างที่บอกก็คือตอนนี้ Neo Pixel มันว้าวเลยแหละอ่ะเดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูดูความสว่างของใบดาบ Hasbro กัน โอ้อ่ะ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  Welcome to the dark side เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ มันมีเวอร์ชั่น ไฟค้างไม่ต้องกดอะไรเลย วิ่งนี้ แล้วก็กดปล่อย อันนี้กด ค้างอ่ะอันนี้เป็นอย่างนี้ได้ แล้วเมื่อกี้มันมายังไงไม่รู้ นี่ หรือกดสีแดงขึ้นมาแล้วมันจะค้างเลยเมื่อกี้ตอนแรกหรือกดคู่กัน มายังไงอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะแต่มืดๆมันสวยอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะ นะ สวยงาม เฮ้ยมีอีก อ๋อกดปุ่มสีเขียวมีเอฟเฟกต์เพิ่มเฮ้ยอันนี้ใหม่นะเนี่ย นี่เป็นสีขาวเฮ้ยเจ๋ง <laughs> Power of the Sith นี่ เฮ้ยเจ๋งมีสีขาวเป็นแฟลชแบบนี้ โอเคครับผมก็สวยงามนะทั้งด้ามลูกเล่นไฟนะต่างๆ เดี๋ยวก็จะเอาไปหาที่วางโชว์อยู่บนชั้น Star Wars ยังไม่รู้จะโชว์ยังไง <laughs> นี่เลยครับ ถ้าเกิดใครจะโชว์แบบมีใบดาบด้วยก็จะเป็นแบบนี้แต่มันก็จะแอบล้มง่ายหน่อยนะครับ ก็แนะนำให้ถอดใบดาบและตั้งโชว์แต่ด้ามจะดีกว่านะ ส่วนใครที่อยากได้ตอนนี้เหมือนมือหนึ่งเกลี้ยงเลยนะ ตามห้างตามช็อปก็ไม่เห็นแล้วนะ ต้องหาจัดมือ 2 หรือว่าตาม eBay แล้วแหละสำหรับเล่มนี้นะครับนะหรือว่าจะลองไปจัดค่ายอื่นดูที่ไม่ใช่ Hasbro ก็ อาจจะมีก็ได้พวก Neo Pixel เจ๋งๆนะด้ามแบบนี้นะระบบเท่ๆ แต่ราคาก็นะตามคุณภาพครับผม และก็นี่เลยครับถ้าเกิดใครเห็นตอนต้นคลิปนะครับผมตอนนี้ได้หนังสือนี่มาครับ The Lightsaber Collection นะครับ เป็นหนังสือรวม Lightsaber ทั้งหมดในจักรวาล Star Wars นะครับ ซื้อมาจากร้านนี่เลยคิโนคุนิยานั่นเองนะครับ 1,122 บาทนะ หนังสือเล่มนี้ปกแข็งมาข้างในพิมพ์สีสวยงาม มีทั้งของฝั่ง Jedi Light Side แล้วก็ฝั่งของ Dark Side ครบหมดนะครับ ทั้งเวอร์ชั่นหนังแล้วก็เวอร์ชั่นแอนิเมชันด้วย มีเกมด้วยมั้งนะ มาเรียกว่าครบเลยเปิดดูแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านแบบรายละเอียดครบๆนะครับ นี่เลย อันนี้ก็เป็น Darth sidious ก็คือเล่มนี้นั่นเองนะครับ ใครอยากดูรีวิวให้เปิดดูให้ครบทุกหน้า คอมเมนต์กันไว้ด้วยเดี๋ยวทำให้ดูนะสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ Lightsaber เล่มต่อไปครับ pre-order ไปแล้วนะกำลังเดินทางมานะ น่าจะถึงอีกประมาณเดือน 2 เดือนนี่แหละก็รอติดตามชมกันไปว่าจะเป็น Lightsaber ของใครนะครับผมที่ DJ Ten Smith Channel นี้เลย ไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับทุกคน อย่าต้องให้ใช้ Force บังคับให้กดนะ <laughs> May the Force be with you. <clears throat>